วันนี้เราจะสร้างตารางข้อมูลกลางเพื่อรับข้อมูลจากตารางอื่นๆนะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ในการเก็บข้อมูลว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในตารางอื่นๆ แล้วข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้นนะครับ เช็คเงื่อนไข ถ้าตรงตามเงื่อนไขก็เก็บมาไว้ในตารางกลางนี้ ประโยชน์ก็คืออย่างเช่น เพื่อส่ง LINE Alarm ไปทางกลุ่ม LINE นะครับว่าเมื่อมีข้อมูล เปลี่ยนแปลงในตารางฐานข้อมูลอื่นๆ เช่นสต็อกเปลี่ยนออเดอร์มีเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยก็ให้ส่ง ข้อมูลเหล่านี้มาเก็บไว้ในตารางกลาง เมื่อตารางกลางมีข้อมูลก็จะส่งข้อมูลไปไว้ใน LINE เป็นต้นนะครับ ดังนั้นตัวอย่างในวันนี้นะครับ ถ้าข้อมูลเปลี่ยนแปลงในตารางต่างๆ ก็ให้เก็บข้อมูลที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้น มาไว้ในตารางกลางเราสร้างตารางกลางขึ้นมาก่อน นี่ผมเปิด SQL Server ขึ้นมานะครับ ในฐานข้อมูลที่ชื่อว่า Northwind จากนั้นสร้างตารางขึ้นมาใหม่โดยการคลิกขวาที่กิ่ง Table เลือก New Table สร้างคอลัมน์ขึ้นมา เช่น ผมจะเก็บ timestamp ด้วย ก็ตั้งชื่อตัวนี้เป็น time underscore date แบบนี้นะครับ Data type เป็น date time แล้วก็ source นะครับ เป็น nvarchar max เอาสัก 255 ก็ได้นะครับ แล้วก็ message msg เพื่อเก็บ ข้อความหรือเอาไว้ส่งข้อมูลนะครับ ใช้เป็น nvarchar max ไปเลย พิมพ์คำว่า max แทนคำว่า 50 enter แล้วก็ ทำการเซฟนะครับ ตั้งชื่อเป็น awx msg ก็แล้วกันนะครับ alarm message โอเค เรียบร้อย ตารางที่เราจะใช้เป็นตัวอย่างนะครับ ในการเช็คข้อมูล ผมจะใช้ตารางที่ชื่อว่า order และตารางที่ชื่อว่า product นะครับ มี 2 ตารางนี้นะครับ เราจะสร้าง trigger ไว้ใน 2 ตารางนี้ ไว้ใน order ใน order มีคอลัมน์อะไรบ้างนะครับ มีคอลัมน์ดังต่อไปนี้นะครับ เราจะเอาคอลัมน์ไหนมาเช็คเป็นเงื่อนไข ผมเอาคอลัมน์นี้ก็ได้นะครับ คอลัมน์นี้นะครับ มันเป็น money นะครับ เป็นตัวเลข คอลัมน์ price เนี่ยนะครับผม แล้ว order แล้ว product ล่ะ ใน product ผมก็จะเอาคอลัมน์ที่ชื่อว่า unit in stock ถ้ามันน้อย เช่นน้อยกว่า 5 ชิ้นนะครับ ก็ให้แจ้งเตือนเป็นต้นนะครับ เอาละ ส่วน เพราะฉะนั้น message เนี่ยก็จะแจ้งเตือนว่ามีอะไรเกิดขึ้น อย่างเช่น ถ้าเกิดว่า price นะครับ price น้อยกว่า 20 นะครับ ก็ให้ message แจ้งเตือนว่าค่าของ price เนี่ยน้อยกว่า 20 นะครับ แล้วก็ระบุว่า source มาจากตาราง order นะครับ ที่ order ID อะไรอย่างนี้นะครับ เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นตาราง product นะก็จะแจ้งว่าunit in stock เนี่ย stock ต่ำนะครับ แล้วก็มาจาก stock ที่เป็นค่า product ID อะไรนะครับ มาจาก product ID อะไรนั่นเองนะครับ ในวิธีการสร้าง trigger นะครับ เราก็จะสร้าง trigger ในตารางแรกก่อน ในตาราง order มันจะมีกิ่ง trigger อยู่ คลิกขวาแล้วก็ new trigger อันนี้ก็จะสร้าง command ให้เรานะครับ เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข เอานี้ก่อน ความหมายของ create trigger ตรงนี้นะครับ ต่อจากคำสั่ง create trigger นะครับ ก็จะเป็นชื่อของ trigger name นะครับ เป็นชื่อ schema แล้วก็ trigger name พวกนี้เราแทนที่ด้วยชื่อของ trigger name ไปได้เลย เช่นเราจะตั้งชื่อว่าเป็น check order นะครับ เพราะว่าตารางนี้คือตาราง order เราก็สร้าง trigger name ว่า check order เพราะนั้นตรงนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็น chk order อย่างนี้นะครับ ตัวอย่าง ส่วน on อะไรนะครับ สร้าง trigger นี้ไว้ในตารางอะไร ก็ไว้ในตาราง order นะครับ เมื่อข้อมูลในตาราง order เปลี่ยนแปลง trigger นี้จะทำงานนะครับ trigger ที่ชื่อว่า check order เนี่ยนะครับ จะทำงาน ตรงนี้เราก็ใช้เป็น dbo database owner นะครับ จุดตามด้วยชื่อตารางนะครับ ตารางอะไรล่ะ ตาราง order นั่นเองนี่ครับ ตรงตามนี้ ดูตรงนี้ ต่อไปหลังคำว่า after นะครับ after อะไรนะครับ เมื่อมีการ insert delete หรือ update นะครับ อันนี้ผมใช้แค่ 2 ตัวคือ insert กับ update พอ ลบพวกนี้ทิ้งนะครับ ลบ delete ทิ้ง เอาแค่นี้พอ สีแดงนี่ก็คือมันไม่หาไม่เจอนะครับ มันหาไม่เจอ <laughs> เพราะว่าพิมพ์ผิดเป็น dbo นี่โอเค เจอแล้วนะครับ dbo ต่อไปนะครับจะให้ทำอะไรนะครับ เงื่อนไขของเรามีอะไรบ้าง หรือหลังจากเช็คเงื่อนไขแล้วจะให้ทำอะไรต่อ เราก็พิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราจำเป็นที่ต้องประกาศตัวแปรอะไรเราต้องประกาศตัวแปรหลัง as ตรงนี้นะครับผม หลัง as อย่างเช่นในตาราง order เนี่ยนะครับคอลัมน์มันมีคอลัมน์อะไรบ้างนะครับผมจะเอา คอลัมน์อะไรมาเช็คนะครับ ก็จะเอาคอลัมน์ที่ชื่อว่า price มาเช็คว่ามันน้อยกว่า 20 หรือไม่นะครับถ้าน้อยกว่า ข้อมูลที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาหรือ insert เข้ามานั้นนะครับถ้ามันน้อยกว่า 20 ก็จะให้ trigger ตัวนี้ทำงานอะไรก็ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับเพราะนั้นตรงนี้เราจะประกาศตัวแปรเพื่อรับค่า price เข้ามา เราก็ declare นะครับ ใช้คำสั่ง declare นะครับ assign ก็คือ parameter นั่นเองนะครับ parameter f r e i g h t นะครับ price as money รู้ได้ไงว่าเป็น money ดูตรงนี้ นะครับ ก็ แล้วก็ semicolon ใส่ semicolon เข้าไป มีประกาศตัวแปรอะไรอื่นอีกไหมถ้ามีก็ เอาเข้ามานะครับ เช่น order id นะครับ แล้วก็ message ที่เราจะ record เข้าไป order id ให้เป็น ตรงนี้นะครับ integer แล้วก็ message เป็น nvarchar max ทีนี้เราจะเอา ตัวแปรนี้นะครับ price เนี่ยมารับข้อมูลที่เขา insert หรือ update เข้ามานะครับ เพราะว่าตรงนี้เราใช้เป็น insert หรือ update แล้วก็ไปตรงนี้มา โอเค เรามาใส่ตรงนี้นะครับ หลัง set no count on เนี่ยนะครับ อยู่ใน begin เนี่ยนะครับ อยู่ใน begin นะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็นเงื่อนไขของเรา เราก็จะใช้คำสั่ง set นะครับ set ตัวแปรคือ order ไม่ใช่ order id เป็น price นะครับ r e i g h t price นะครับ เท่ากับ ในวงเล็บ จะเอาค่าที่เขา insert เข้ามานะครับ ก็ select อะไรนะครับ select price นะครับ from inserted นะครับ นี่คืออะไร นี่คือค่าที่เขา insert เข้ามา จากนั้นนะครับมีข้อมูลอะไรที่เราจะเก็บ จากที่เขา insert เข้ามาบ้างนะครับ ก็จะมีอีก 2 ตัว ก็จะมีอีก 1 ตัวก็คือ order id นะครับ order id เอามาใส่ในตัวแปรนี้นะตัวแปรที่เราประกาศไว้เนี่ยนะครับ จากนั้นก็เช็คว่าตัว freight เนี่ย น้อยกว่า 20 หรือเปล่านะครับ เราก็ใช้คำสั่ง if นะครับ แล้วก็ assign fr eight นะครับ น้อยกว่า 20 ใช่หรือไม่ ถ้าใช่นะครับ จะให้ทำอะไรก็ begin แล้วก็ end นะครับ อยู่ในช่วงนี้ begin กับ end เนี่ยก็จะเป็นคำสั่งของเราแล้วล่ะ ว่าถ้ามันน้อยกว่า 20 ให้ทำอะไร ถ้ามันน้อยกว่า 20 ตรงตามเงื่อนไข ดังนั้นเราจะให้มัน insert เข้าไปในตารางนี้ awx message นี่นะครับ awx message นะโดยที่ stamp ค่าวันเวลาที่มีการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ source มาจากไหน แล้วก็ message ที่เราต้องการส่งนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง insert นะครับ insert into ชื่อตารางนะครับ ก็ dbo จุด awx msg แบบนี้ นะครับ หรือบางท่านจะใส่วงเล็บปีกา ตรงนี้อีกทีนึงก็ได้นะครับ วงเล็บปีกแข็งนะครับ เพื่อป้องกันว่า ชื่อตารางเนี่ยมันเป็นคำสงวน มันจะได้ไม่มี error เกิดขึ้นนะครับ เราจะ insert ไปที่คอลัมน์อะไรนะครับ คอลัมน์มันก็จะมี 3 คอลัมน์ time date source แล้วก็ msg นะครับ time date source แล้วก็ msg เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับสีเทาๆเนี่ยแสดงว่า source มันเป็นคำสงวน เพราะนั้นเราใส่ วงเล็บปีกแข็งเข้าไปเพื่อไม่ให้มันเกิด error อะไรเกิดขึ้นนะครับ และตัวอื่นก็กันไว้นะกันไว้ก็ได้จะใช้ทุกตัวก็ได้นะครับ วงเล็บปีกแข็งนี้นะครับ โอเค แบบนี้ จากนั้นก็ value ที่จะส่งไปนะครับ ก็ส่งค่า get date ไปนะครับ ให้กับ timestamp ให้กับ time date นะครับ แล้วก็ source ก็เป็นชื่อของ ตัว order id ก็ได้นะครับ ว่ามาจาก order id นะครับ order id เนี่ยมันเป็น integer เพราะฉะนั้นถ้าเราจะส่งค่าไปไว้ใน source ซึ่ง source เป็นอะไร source เป็น nvarchar เพราะนั้นมันต้องแปลงนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้คำสั่ง cast นะครับ เพื่อแปลง order id เนี่ย ให้เป็น nvarchar ซึ่ง order id เนี่ยมันเป็น int นะครับ ตรงนี้ มันเป็น int นะครับ เราแปลงให้เป็น nvarchar โดยใช้คำสั่ง cast นะแปลงอะไรเป็นอะไรนะครับ nvarchar 255 เพราะว่าตัว source ของเราเนี่ยมันเป็น nvarchar 255 นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ ใส่คำว่า อันนี้มาจาก ตาราง order นะครับ เราก็สามารถใส่ได้ตรงนี้นะครับ ใส่ได้ order แบบนี้นะครับ แล้วก็ เพิ่มอะไรตามที่ต้องการเข้าไป จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นบวกนะครับ string มาบวกกันนะก็จะมีคำว่า order บวกกับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ 255เนี่ยเราถ้ามันไม่ถึงนะครับ เราใช้ น้อยกว่า 255 ก็ได้นะครับ น้อยกว่าตัวแปรตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้ มันเหมาะกับตัวข้อมูลของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะบอกว่า invalid column name เพราะว่ามันมีอยู่นะครับ ชื่อมันผิดนะครับ มันต้องมี underscore ให้ตรงตามนี้ นะครับ time date ตอนนี้ก็ไม่มี error แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้ส่งค่าไปแค่2ค่าก็คือ get date นะครับ ส่งไปให้กับ time date แล้วก็ตรงนี้นะครับ order บวกกับ ตัว order id นะครับ ส่งให้กับ source ทีนี้เหลืออีกตัวหนึงก็คือ message นะครับ เราจะให้แจ้งเตือนว่าอะไร แล้วก็ใส่ค่าเข้าไปนะครับ ทีนี้ตัว message ของเรานะครับ msg เราระบุไปเลยก็ได้นะครับว่าแจ้งเตือนว่าอะไรนะครับ เช่นบอกว่า flight เนี่ย น้อยกว่า 20 เป็นต้นนะครับ หรือ flight low อย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ลอง execute ดู ลองดูนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการสร้างตัว trigger เข้ามา ลองไป refresh ดู ตรงกิ่ง trigger นะครับ ก็จะเจอ trigger ที่ชื่อว่า chk order เนี่ยถูกสร้างเข้ามา ถ้าเกิดว่ามีข้อมูล insert หรือ update เข้ามานะครับ ตามที่เราระบุไว้เนี่ย มันก็จะเช็คว่ามันน้อยกว่า 20 หรือเปล่า หมายถึงคอลัมน์ flight เนี่ยนะครับ น้อยกว่า 20 หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราลอง เข้าไปจัดการในตาราง order ดูนะครับ โดยการคลิกขวาแล้วก็ edit top 200 row เข้าไปดูนะครับ จากนั้นดูคอลัมน์ที่ชื่อว่า flight เอาคอลัมน์แรกนี่ก็แล้วกันนะครับ order ID ก็คือ 10248 ตัวแรกเลยนะครับ มันน้อยกว่า 20 อยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่แจ้งเตือนเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลมันยังไม่มีการอัปเดตเข้ามา ไม่มีการ insert เข้ามา ทีนี้เราลองอัปเดตนะครับให้เป็น 18 เฉยๆ นี่ 18 นะครับ ปึ๊บ น้อยกว่า 20 ใช่ไหมครับ ทีนี้เราลองไปดูในตาราง ที่เราสร้างเข้ามาใหม่เมื่อกี้นะครับ เรายังไม่ได้ refresh ไปดูในตารางที่ชื่อว่า AWX message เนี่ยนะครับผม Select to new query editor แล้วก็ลอง execute ดู มีข้อมูลเข้ามาเห็นไหมฮะ ตามที่เราระบุไว้เลยว่า flight น้อยกว่า 20นะ flight จาก source อะไรจากตาราง order หมายเลข 10248 เวลานี้นะครับ อันนี้แหละ ก็คือ trigger ทำงานแล้วนะครับ ทีนี้เราลองอีกตัวหนึ่งอีกตารางหนึ่ง อีกตารางหนึ่งทำไงนะครับ ก็กลับไปที่ query ของเรานะครับ เราขี้เกียจสร้างเข้ามาใหม่ เราก็แก้เอาจากตรงนี้เอาเลยก็ได้นะครับ ก็ตารางนะครับ trigger ตั้งชื่อใหม่เป็นเช็ค เปลี่ยนจาก check order เนี่ยเป็นเช็ค อะไรนะครับ ก็เมื่อกี้ตารางของเราชื่อว่า product ถูกต้องไหมครับ ก็เช็ค product chk product แบบนี้ นะครับ แล้วก็ ไปสร้างในตารางอะไรนะครับ ก็ไปสร้างในตาราง product สรุปก็คือเราสร้าง trigger ไว้ในทุกๆที่ ในตารางทุกๆที่ที่เราต้องการที่จะเช็ค ตารางนั้นๆนะครับ จากนั้นก็ส่งข้อมูลเข้ามาอัปเดต เข้ามา insert นะครับไม่ใช่อัปเดต เข้ามา insert ไว้ในตารางกลางที่ชื่อว่า AWX นั่นนะครับ AWX message นั่นนะครับผม อันนี้ก็ insert update เหมือนกันนะครับ ทีนี้ประกาศตัวแปรนะครับ 3 ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้มันตรงกับ ข้อมูลในตารางที่เรามีอยู่นะครับ อย่างเช่นเราจะใช้เงื่อนไขอะไร เราจะใช้เงื่อนไข unit in stock ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ตั้งชื่อเป็น unit in stock เช่นเดียวกัน unit in stock นะ ก็ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้นะครับ copy จากตรงนี้มาได้เลย นี่นะครับเราก็วางตรงนี้ as อะไร small int ใช่ไหมครับ ก็ให้ตรง ตรงตามไหน ตรงตามนี้ นี่ small int นะครับ จากนั้น ตรงนี้เป็น product ID นะครับ ขี้เกียจพิมพ์มันก็ copy มา วางตรงนี้ เป็น integer เหมือนกันนะครับ แล้วก็ message เมื่อกี้ message ของเรา เราน่าจะ ประกาศไว้แต่ไม่ได้เอาไปใช้นะครับ แล้วก็ประกาศไว้ผิดด้วย data type ผิดด้วยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ก็ไม่เอาก็ได้เพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เพราะว่าเราพิมพ์เข้าไปเลยตรงนี้เลยนะครับ โอเค ถ้าจะใช้นะครับ สมมติถ้าจะใช้ตรงนี้ money นี่ผิดนะครับ ก็ให้ตรงกับ ตารางที่ชื่อว่า AWX message นะครับ ตัวนี้นะครับ column message นะครับ เป็น nvarchar max เราอาจจะใช้ nvarchar 255 ก็ได้นะครับ ตรงนี้เราไม่ได้ใช้สรุปเราประกาศมาเพื่อให้รู้ที่มาที่ไปเฉยๆ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ลบทิ้งนะครับ โอเค ทีนี้ตรงนี้นะครับ set unit in stock นะครับ เท่ากับ select unit in stock from insert นะครับ แล้วก็ product ID select product ID from insert นะครับ เพื่อเอามาเช็คนั่นเอง ค่า product ID ที่เขา insert เข้ามานะครับ เราก็มาไว้ในตัวแปรนี้ ตัวแปร assign product ID นะครับ จากนั้นเราก็เช็คว่า unit in stock น้อยกว่า 5 หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไข แก้ไขตามความเหมาะสมนะครับ น้อยกว่า 5 ชิ้นไหมสต็อก ถ้าน้อยกว่า 5 ชิ้น เราก็สั่งเข้ามาเพิ่ม เพราะว่ารอให้มันมีปัญหาและสต็อกไม่พอ ไม่มีอุปกรณ์เปลี่ยน ในเครื่องจักรนะครับ เครื่องจักรก็ต้องหยุดทำงานทำให้เราไม่สามารถผลิตได้ เสียหายหลายแสนเลยหลายล้านเลยนะครับ ทีนี้เราก็ insert into อะไรนะครับ insert into เหมือนเดิม insert ไปยังตารางกลางที่ชื่อว่า AWX message นะครับ ไปที่คอลัมน์ time date source แล้วก็ message นะครับ get date เหมือนเดิมไปที่ไหนไปที่ time date นะครับ แล้ว source ล่ะ source ก็เปลี่ยนจาก order เป็น product นะครับนี่ก็จะเป็น product ID อะไรนะครับ แล้วก็แปลงจาก ตัวแปร order จากเดิมเป็น order ID นะก็จะเป็น product ID ตรงนี้นะครับ เป็น product ID นะครับ as nvarchar 50 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ message ก็บอกว่า stock low หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ เช่น unit in stock น้อยกว่า 5 ชิ้น นะครับ แบบนี้เป็นต้น โอเคนะครับ สรุปก็สร้าง trigger ชื่อนี้เอาไว้ในตาราง product นะครับ แล้วก็เช็คว่า product unit in stock เนี่ยที่เขา insert เข้ามาหรืออัปเดตเข้ามาเนี่ยมีค่าน้อยกว่า 5 ใช่หรือเปล่า ถ้าใช่ ก็ insert ข้อมูลไปไว้ในตาราง AWX message นะครับ โดย stamp เวลาเข้าไป source มาจากไหน message อะไรนะครับ ตามนี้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 นะฮะทีนี้ลอง execute ดู msg บางทีมันก็ไม่ฉลาดพอลอง execute ทีโอเค ผ่านละ ทีนี้เราก็ไปดูนะครับในตารางที่ชื่อว่า product นะครับตาราง product ในกิ่ง trigger นะ โอเค เช็ค product นะฮะถูกสร้างขึ้นมาแล้ว นี่เช็ค product นะครับตรงนี้นะฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ผมขอลบไปก่อน โอเค นี่เราลองอัปเดตข้อมูลในตาราง product ดูนะครับ ก็ edit top 200 รอ ในตาราง unit in stock นี่ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ product ID เท่ากับ 3 นะครับ product ID เท่ากับ 3 12 เราเปลี่ยนเป็น 4 นะครับ ปึ๊บ โอเค อัปเดตเข้าไปละ นี้เราก็ไปดูในตาราง message ของเรานะครับ AWX message ของเราว่า มันมีข้อมูลเข้ามาไหม ตรงนี้นะครับ ก็ ไป select ดู ขอลบอันนี้ไปก่อนนะครับ โอเค ขอดูตรงนี้นะครับ execute โอเค มีข้อมูลเข้ามานะครับ นี่ก็จะแจ้งเตือนว่า unit in stock น้อยกว่า 5 ที่ product ID เท่ากับ 3 นะครับ สมมติว่าเราต้องการเปลี่ยนจาก product ID เป็น product name ทำได้ไหมนะครับ ก็เข้าไปแก้ไขได้นะครับ แทนที่จะใส่ เป็น product ID ตรงนี้เราก็รับค่า product name เข้ามาแทนก็ได้นะครับ อย่างเช่น เรา declare เข้ามานะครับ อันนี้ผมไม่ลบของเดิม ผม สร้างตัวแปรเข้ามาใหม่เลยนะครับ เป็น product name แบบนี้นะครับ ตรงนี้นะ product name นะครับ จากนั้นเราก็ รับค่านะครับ product name เข้ามา ตรงนี้เป็น product name นะครับ รับค่า product name ที่เขา insert เข้ามาหรืออัปเดตเข้ามานั่นเอง จากนั้นก็แทนที่จะเป็น product ID นี่นะครับ ก็เป็น product name ก็ได้นะครับ นี่เป็น product name แล้วก็ เนื่องจากว่า product name เนี่ยมันเป็น nvarchar 40 อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเราไม่ต้อง cast นะ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย นะครับเราไม่ต้อง cast ใส่เข้าไปเลย นี่ product name อย่าลืม assign ด้วยเพราะว่า มันเป็นตัวแปรนะครับ ตรงนี้นะครับเอามาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ product name เนี่ย ต้องเป็น n varchar 50อย่างน้อยก็เท่ากับนะครับของจริงตรงนี้นะครับ ที่เราประกาศตัวแปรเข้ามานะครับอันนี้ก็ผมให้เกินไปหน่อยก็เป็น n varchar 50นะครับ จากนั้นก็ execute มันมีอยู่แล้วนะครับทีนี้ถ้าเราสร้าง trigger เนี่ยที่มีอยู่แล้วนะครับเราก็ delete ของเก่าก่อนนะครับ delete ออกไปก่อน แล้วก็ execute เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ลอง refresh ตรงกิ่ง trigger ดู นี่ก็เข้ามาแล้ว ทีนี้ลอง test โดยการ เปลี่ยนตัวนี้นะครับ id เท่ากับ4 shape anton เนี่ยนะครับผม เป็น3ปึ๊บอัปเดต นี่ลองเข้าไป execute ดู ว่าตาราง AWX message มีเข้ามาไหมมีเข้ามานะครับเนี่ย product shape anton unit in stock น้อยกว่า 5 อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับในกรณีที่เราต้องการที่จะรับข้อมูลจากตารางต่างๆมาไว้ในตารางกลางเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ต่อเช่นเอาไปแจ้งเตือนเอาไปแสดงผลแดชบอร์ดหรือเอาไปส่ง LINE Alarm วิธีการส่ง LINE Alarm ก็มีอยู่ในวิดีโอเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ ใต้วิดีโอ description นี้นะครับว่าการส่ง Alarm ทาง LINE ทำยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ